นี่ตำรวจลงตำรวจลง ตำรวจลงนะครับทุกคน โอเคครับสวัสดี ท่านผู้เบิ้งวันนี้ทุกท่านนะครับวันนี้ผมก็มารีวิว110นะครับ อัปเดตอะไรครับผม จะมาวางเลยมาเบิ้งเลยมาเบิ้งครับ ผมก็ได้ไปประกวดมานะครับครับคนนี้ ได้เป็นแบบ น็อตสองตัวนี้นะครับเขาเรียกว่า อย่างบุน็อตตรงฝาน้ำมันเครื่องนี่ครับ สองตัวนะครับเห็นไหม เห็นไหมครับ นะครับเราก็จะมาดูชิ้นต่อไปนะครับก็จะเป็นอันเกียร์มิเนียม หลุยๆกับพักเท้ามิเนียมหลุยๆนะครับ ดูครับพักเท้ามิเนียมหลุยๆแล้วก็ จะเป็นน็อตตัวนี้นะครับแล้วก็ซื้อ ตั้งเดียวใหม่ ตั้งเดียวใหม่แล้วก็น็อตตัวนี้ ตรงนี้มันจะเป็น น็อตเอียงวะน็อตเบอร์ไหนไม่รู้ครับที่ว่ามันซุบได้นะ แล้วก็เอามายึดไม่ต้องใส่น็อตข้างในนะครับตรงนี้ไม่ต้องใส่น็อตข้างใน นะครับ แล้วก็ต่อไปเป็น น็อตสองตัวนี้เพิ่งใส่ครับน็อตสองตัวนี้เพิ่งใส่แล้วก็เป็นนี่นะครับมาดูอาร์มเจมครับ เจมสูงให้ฟรีครับอาร์มเจม แล้วก็เป็นโชคพอดสั่งประกอบอีกเช่นเคยครับโชคพอดสั่งประกอบแล้วก็น็อตลีด2ตัว นะครับ โอเคเราเป็นรีวิวตรงไหนต่อ ตามมาครับตามมา ท่อก็ท่อใหม่นะครับท่อของพี่เจม ผ่าเปิดนะครับ นะครับก็จะเป็นนี่ ตรงนี้นะครับแล้วก็ได้ไปจัดมาใหม่ น็อตเอียงกันวะ น็อตเอียงกันวะน็อตขาสตาร์ทน็อตขาสตาร์ทหลุยๆนะครับขาสตาร์ทหลุยๆแล้วก็ น็อต น้ำมันเครื่องนะครับ แล้วก็เอียงวะ น็อตตรงนี้แหละครับไม่รู้ว่าซื้อยัง ก็จะมี ก็เท่านี้แหละครับ ที่ผมได้ไปจัดอะไรมาเล็กน้อยเพื่อไปประกวดผมก็ลงประกวดนะครับก็ได้ที่3จาก ไอ ประกวดออนไลน์ของเฮียแว่นนะครับ ถ้วยอะครับถ้วยที่3อะครับดูครับน้องๆเฮียแว่นอะไรแต่งเฮียแว่นพิษโลกนะครับ รางวัลชนะเลิศอันดับ3รุ่นเวฟ110ไอ ประกวดสายคีนสนับสนุนโดยเฮียแว่นอะไรแต่ง ของแท้ครับมันคู่กันกับ สายคีนอย่างเราอะครับทุกคน ก็ไม่ได้แอคแบบ ไม่ได้แอคอาร์ตมาด็อกอะไรหรอกนี่นะครับเรื่องท่อเราก็จะให้ทุกคนมาฟังเสียงท่อกันเลยนะครับ ผมจะสตาร์ทให้ดูนะครับผม เราจะมาฟังเสียงแบบรถอันดับที่3สายคลีนนะครับ เครื่องมันเย็นเกินเครื่องมันเย็นเกิน เดี๋ยวเราไปปิดหน้าบ้านกัน นี่ตำรวจลงตำรวจลง ตำรวจลงนะครับทุกคน ตำรวจลงตำรวจอยู่หน้าบ้าน เราจะมาฟังเสียงแบบ เสียงเอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่นะครับทุกคน แล้วก็โป้ มันก็ ก็โนหนึ่งอะครับในเรื่องนี้ แล้วก็เราจะมาแบบถือซะว่ามารีวิวคันนี้กันเลยนะครับเดี๋ยวคลิปมันจะสั้นเกินเดี๋ยวคลิปมันจะสั้นเกินนะครับ ครับเราก็มาดูนะครับ <laughs> มีแค่นี้นะครับอะไรอัปเดตคืออาร์เจมพี่เจมให้มาฟรีนะครับแล้วก็โช้คทอดสามประกอบแล้วก็น็อตพอร์ตนะครับ ของพี่เจมไม่ได้ยังน็อตยาวนะครับผมเอาน็อตยาวมาใส่ คันนี้อีกแล้วครับเราจะมาฟังเสียงคันนี้อีกแล้ว สตาร์ทมือหลุยๆ สตาร์ทที10จึ้ง ดูท่อ ดูท่อด้วยดูท่อ แม่งหลุยไปเฮียแม่งหลุย แม่งดังเกินมาทุกคน เราจะมาเช็คตำรวจดูแล้ว ไม่มีครับตำรวจเราไม่มีครับ แล้วก็ มีแค่นี้แล้วนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกด subscribe นี่ล้างรถเมื่อคืนทุกคนมาดูเดี๋ยว ทุกคนมาดูเราล้างรถเมื่อคืน ทำความสกปรกไว้ เราล้างรถเมื่อคืนเราก็ต้องเช็ดนะครับทุกแมงเอ้ยท่อแมงดาด ท่อแมงดาดกู ไอ้เหี้ยท่อแมงดาดนะครับ โอเคก็ สำหรับเฮียแว่นอะไหล่แต่งอีกครั้งครับ เปิดรอบที่3แล้วนะครับผมว่าจะลงแต่ก็ไม่มีตังค์260 บาท ฝากด้วยนะครับ
We breed, we still are made of greed. This is my kingdom come. This is my kingdom come.